หากินอะไรต่อ
ไปรู้จักเด็กเลี้ยงวัวกันค่ะ
เด็กเลี้ยงวัวเออครับนะ
เด็กคนนี้เลี้ยงวัวตั้งแต่อายุ สิบสี่
ดีนะไปพาไปเจอเด็กเลี้ยงแกะ
อืมครับ อืม
อันนี้เป็นอาชีพได้มากกว่าด้วยนะคะ
<laughs>
ได้รับวัวพระราชทานจากโครงการสวนจิตรลดานะคะ
เออ โอ
อืม
อ่าแล้วก็ต่อยอดเป็นอาชีพโดยมีบสยสนับสนุนด้วยไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
้ ค่ะ
คุณปฏิวัติหนุ่มชุมพรที่เริ่มต้นเลี้ยงวัวด้วยความรักมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ในรั้วบ้านพื้นที่หนึ่งไร่สามงาน ตัดสินใจเขียนจดหมายขอพระราชทานวัวจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตหลังเสียคุณพ่อซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวไป
สิ่งที่สำคัญที่สุดของผมเนี่ยก็คือการได้ รู้ว่าเรากำลังทำอาชีพพระราชทานนะครับแล้วก็มีความดีใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหลือเกินที่เราได้ทำงานที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานลงมาให้กับเรานะครับซึ่งทำให้ชีวิตผมกับแม่เนี่ยเปลี่ยนไป คนละแบบเลยนะครับและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ได้มีโอกาสเขียนจดหมายแล้วก็ได้รับวัวพระราชทานซึ่งเรียกว่าเป็นความดีใจสูงสุดของอาชีพเลี้ยงโคนมของผมครับ
ต่อมาคุณแม่ก็ประสบอุบัติเหตุทำให้คุณปฏิวัติไม่ได้เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย แต่ก็ไม่ย่อท้อเดินหน้าสานฝันสู่การเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอย่างเต็มตัว พัฒนาจนกลายเป็นฟาร์มอินแปลงที่น้องวัวอารมณ์ดีดี happy ตลอดวันเพราะเลี้ยงด้วยอาหาร Organic ทั้งหมด กินกันทั้งวัน วันละ สามสิบห้า กิโลกรัมค่ะ แถมยังนอนชิลบนพื้นยางพาราคอเคล้าเสียงดนตรีและมีแสงไฟส่องสว่างทำให้ได้น้ำนมที่มีคุณภาพค่ะ อย่างไรก็ตามการรีดนมวัวเพื่อส่งสหกรณ์โคนมเพียงอย่างเดียวไม่สามารถกำหนดราคาขายได้ จึงหันมาสร้างตลาดนมสดด้วยตนเองเดินหน้าค้นคว้าหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต อบรมหลักสูตรระยะสั้นทั้งการผสมเทียมและแปรรูปนมสด ยกระดับฟาร์มจนกลายเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวแห่งเดียวในจังหวัดชุมพรที่ใช้ระบบ pipeline รีดนมวัวด้วยท่อสแตนเลสไม่ผ่านอากาศการันตีความสะอาดและคุณภาพ
เพราะปัจจุบันเนี่ยที่ฟาร์มของเราเนี่ยเราได้น้ำนมดิบประมาณวันละห้าร้อยลิตรนะครับซึ่งในห้าร้อยลิตรเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนแรกก็จะเป็นน้ำนมดิบที่ส่งร้านชากาแฟร้านเบเกอรี่แล้วก็ร้านกาแฟสดนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นนมพาสเจอไรส์ที่เป็นขวดซึ่งมีทั้งหมดหกรสชาตินะครับส่วนที่สามก็จะเป็นโยเกิร์ตนะครับซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยเราก็ผลิตประมาณวันละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยถ้วยนะครับก็ส่งขายทั้งในจังหวัดชุมพรเองและก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับซึ่งโยเกิร์ตของเราเนี่ยเรามีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นโยเกิร์ตที่ทำจากนมแท้ๆไม่ผสมนมผงไม่มีแป้งและก็ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลนะครับเพราะเราใช้หญ้าหวานผสมลงไปเพื่อทำให้มันมีความหวานแต่ว่าไม่มีพลังงาน
ผลิตภัณฑ์นมแปรรูปจากฟาร์มอินแปลง สร้างรายได้เดือนละ สี่แสน บาท ส่วนมูลวัวก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ นำมาทำปุ๋ยชีวภาพ ขายขำๆ ได้อีกเดือนละ หกหมื่น บาทค่ะ เมื่อต้องการขยายฟาร์ม โรงเรือนเลี้ยงโคนม และเพิ่มกำลังการผลิตนมสดให้ทันกับการเติบโตของตลาด แต่สินทรัพย์มีเพียงที่ดินทำกิน ไม่เพียงพอในการขอสินเชื่อบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย จึงเข้ามาช่วยค้ำประกันสินเชื่อผ่านธกส วงเงินเกือบ สามล้านห้าแสน บาท
ถ้าบสยเนี่ยไม่ได้มาช่วยผมเนี่ยมันก็ไม่มีฟาร์มผมจนเติบโตได้ถึงทุกวันนี้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดเรามีไอเดียที่ที่ที่ดีแต่ขาดเงินทุนเนี่ยมันก็ไม่เติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นมีไอเดียที่ที่ดีแล้วเนี่ยเรามีเงินทุนแล้วเนี่ยเราก็ทำให้ธุรกิจมันเติบมันเติบโตมันต่อยอด แล้วก็เป็นธุรกิจที่มันมีความยั่งยืนได้นะครับ
ทุกวันนี้ฟาร์มอินแปลงเลี้ยงวัวนมถึง สี่สิบสาม ตัว และตั้งเป้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเพิ่มจำนวนวัวนมให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ผลิตน้ำนมอย่างน้อยวันละ ห้าพัน ลิตร ยกระดับโรงงานนมสดพาสเจอร์ไรส์ระดับพรีเมียม พร้อมส่งนมโรงเรียนคุณภาพดีให้เด็กๆได้ดื่มทุกๆวันค่ะ ดวงกมลแสงจันทร์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ
นี่สุดยอดเลยนะครับ
โอ้ข่าวดีมาก
ค่ะ
คุยกับพี่สวิทย์เลย
ข่าวดีมากอืมข่าวดีมาก
บอกว่า ไม่ใช่เป็นแค่มหาวิทยาลัยธรรมดาเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตนี่คือยิ่งกว่าอีกนะ
อืม ถูกต้องครับอืม
นะฮะ
น่าทาน
อ่ะมาดูกันที่
น่าทานมาก คุณดื่มนมตอนเช้าแล้วหรือยัง
ใช่
<laughs> เช้าวันนี้